จากสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเนาะพี่อาจารย์เดชเนาะ มีที่นี่ที่เดียวค่ะ โจทก์เลื่อนนัด ไม่รู้กี่นัดค่ะ แต่จำเลยไม่เคยเลื่อนค่ะ ไปตรงทุกนัดค่ะ ไปทุกนัดค่ะ เออนะ ในเรื่องนี้ <laughs> ก็เกิดขึ้นที่นี่ที่เดียว เออ มงคลนิกกี้มงคล แล้วก็มะเขือ ค่ะ เตะตัดขาเขาเพื่อให้ยอมจำนนง่ายๆ ใช่ค่ะ ถ้าเป็นอย่างเราเราอ่ะ พี่คอมี อย่างเป็นหนูเนี่ยหนูท้อไปนานแล้วนะคือมรสุมมันเข้ามาแบบ เออ เข้าโถมแบบมาแบบกระหน่ำอ่ะ มาทุกทิศอ่ะ เออ <laughs> นะ ถ้าเป็นเราเราก็คงไม่มีใจที่จะสู้แล้วแหละ เออ นะ เอาถ้ามันโดนหลายขนาดนี้ เอากูเข้าคุกซะอันนี้ฉันสินะแม่ <laughs> อีหลีเด้เออ ค่ะ มันเจอกับเรื่องแต่ละเรื่องนี่โอ้โหแล้วเรื่องแต่ละเรื่องไม่ใช่เป็นเรื่องเงียบด้วยนะ มีการประโคมข่าว มีการแบบกระพือข่าวทั้งโซเชียลทั้งสื่อทั้งอะไรด้วยอะแต่ละเรื่องเพื่อที่จะให้คนทั่วประเทศทั่วโลกนี่ได้รับรู้ว่า เออ ได้กระทำผิดนะ อย่างนู้นอย่างนี้อย่าง เขาเรียกอะไร ลุกป่าอะไรอ่ะ มีหลาย ๆ อย่างอ่ะที่พยายามกระพือข่าวอ่ะ เออ ถ้าเป็นเรานี่โอ้ยมันอยู่ในสังคมมันก็ยากแล้วนะใช่ไหมเออ เพราะว่าอะไร การนำเสนอข่าวในสื่อหลัก มันตัดสินไปแล้วว่าเราผิด แต่ละเรื่องน่ะ คือนำเสนอแบบ อันนี้จะพูดได้ไหมอ่ะ เหมือนไม่ตรงไปตรงมาค่ะ บิดอ่ะ ค่ะ ถ้าเป็นเรานี่เออ เอากูเข้าคุกให้มันแล้วซะสิว่าจั่งซี้เด้ถ้าเป็นหนู <laughs> นั่นมันทนบ่ได้เนาะหลายเรื่องหลายแนวโพดนะ เออ แล้วก็จะมีในเรื่อง <coughs> ใช่สากกระเบือยังยันเรือรบค่ะ ถ้าในประเทศไทยมีเป็นแบบ อย่างเดียวต้อง <laughs> มันโดนเป็นกะค่านะคะ ถ้าเป็นป่าสงวนจริง จริงไปป่านนี้คุณประสิทธิ์ ถ้าเป็นป่าสงวนจริง ไปป่านนี้ หมายถึงถ้าเป็นป่าสงวนดูสิอยู่ได้ฉันติ <laughs> ไม่เขามาสิมาคับไรล่ะบอกเออ <laughs> นะ ก็รอติดตามค่ะ รอติดตามอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเนาะ ถ้าเป็นข่อยได้เผาไปแล้ว ตั้งแต่3 มื้อแรกแล้วจ้า <laughs> นะ อีกอย่างหนึ่งนะที่มันสะเทือนใจก็คืออะไรล่ะคือคนที่ชี้เป้าอ่ะ คนที่ชี้เป้าก็คืออะไรล่ะ คือคนที่เคยดีต่อกัน คนเฮ็ดนำกัน คนดีต่อกันแม่นบ่ล่ะ เออ นะ คนที่ชี้เป้านะมันเลยรู้สึก คือสิว่า <clears throat> หัวใจคือสิบ่เหลือหยังแหละ คือมันสิ้นหวัง มันหมด ไม่รู้จะคิดยังไงกับเขาแล้วอะนะ เออ เพราะว่าอะไรล่ะ คนเฮ็ดนำกันแม่นบ่ล่ะ คนแถวบ้านข่อยเขาเรียกว่าคนเคยเฮ็ดนำกัน เคยซอยเหลือกัน เคยเอื้อเฟื้อกัน ต่างคนต่างช่วยเหลือกัน อยู่มาวันหนึ่งเขามาประกาศว่า เขาไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากทางนี้ มีแต่เขาเป็นคนช่วย ว่าซั่นเด้ เออ นะ แล้วก็อย่ามาดูถูกดูแคลนนะคะ เออ ฉันไม่ใช่คนสิ้นไร้ไม้ตอก ฉันไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากสองผัวเมียนี้ ว่าซั่นเด้ นะ ทุกคนเห็นหมด ค่ะ ค่ะ สวัสดี 950 ท่านนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เออ เนาะ แม่ดาคืออะไร ค่ะ นี่แหละ <coughs> สิ่งที่เราเอามาพูด เราไม่ได้มาเรียกร้องความสงสารนะ แต่มันสงสารจริงๆ นะ FC เข้าใจสิ่งที่หนูพูดไหม เออ คือเราเห็นแล้วว่ามันเกินกับหลายๆ คนที่จะมารับสภาพได้ ถ้าสมมุติว่าอย่างเราเจอนี่เราก็รับไม่ได้ มันเกิดความสงสารโดยปริยาย โดยที่เขาไม่ต้องมานั่งเรียกร้อง เออ ไม่ต้องมานั่งเรียกร้องความสงสารเหมือนใครบางคนนะ ในตรงนี้นะเขาไม่ได้มัน เขาพยายามพูด เขาพูด คือเขาสู้ ใจเขาสู้อะ ทั้งๆ ที่เรามองแล้ว ว่าสิสู้จังใด คือแบบ คือถาโถมมาแท้ ปัญหาคือหลายแท้นะ เออ แต่เขายังสู้ เขาไม่ได้มาเคยมานั่งแบบว่า ขอความเห็นอกเห็นใจนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้แบบ เออ มาซ้ำออยนะ เขาบ่ได้ซ้ำออย นะ ความสงสารมันเกิดขึ้นจากตัวเราเองที่เราได้เห็นสถานการณ์ ได้เห็นสภาพ ได้เห็นทุกเรื่องราว มันก็เลยเกิดขึ้นมาเอง ไม่ต้องมานั่งขอความ เรียกร้องความสงสารจะเลย เราสงสารเองของเราเลย อันนี้นะ เออ บางคน เออ นะ บางคน ใครบางคน อันนี้เว้านิทานก่อนเนาะ พูดนิทาน ใครบางคนมาบอก เออ ผัวกะทิ้ง ตอนนี้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เออ นะ สู้ด้วยละ ช่วยดูตัวเอง สู้โดยลำพัง เออ ครอบครัวพี่น้อง ญาติพี่น้องก็ไม่มี นะ อันนั้นคือมาเรียกร้องความสงสาร เออ ทั้งๆ ที่คุณน่ะมีทุกอย่าง คุณมีทุกอย่างเลย แต่คุณเป็นคนผลักไสออกจากชีวิตตัวคุณเองนะ เออ ไม่ว่าจะเป็นสามีหรือไม่ว่าจะเป็นพี่น้องหรือไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือคุณมีพร้อมทุกอย่างเลยค่ะ แต่ทำไมมันไม่เหลือใคร เพราะคุณทำตัวคุณเอง แต่ทุกวันนี้คุณมานั่งเรียกร้องความสงสาร มานั่งขอความเห็นใจจากคนนั้นคนนี้ค่ะ ใช่ ก็เลือกเองที่จะเป็นในเรื่องของแม่ฮ้างก็เลือกเองแม่นบ่ล่ะ เออ เจ้าของก็สิ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สิอยากปะเนาะอยากปะเอง อยากเลิกเอง ค่ะ เออ อันนี้นะคุณมีพร้อมทุกอย่าง แต่คุณพยายามผลักคนอื่นออกเพื่อที่อยากได้ความสงสาร เออ นะ ในจุดนี้มันต่างกัน มันต่างกันค่ะ คุณผลักคนที่เคยช่วยเหลือคุณ คุณผลักคนที่จริงใจกับคุณออกจากชีวิตคุณเพื่อที่จะเรียกร้องความสงสารจากคนต่อๆไป คนอื่นต่อไปนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของญาติพี่น้อง เขาเสียอกเสียใจเสียน้ำใจ เพราะอะไร เพราะคำพูดของคุณบอกว่า ไม่เคยช่วยเหลืออะไร ครอบครัวญาติพี่น้องไม่เคยช่วยเหลือ ไม่เคยช่วยเหลือเขาเลย ใครที่มาทำก็มีแต่ให้ผลตอบแทน ให้การตอบแทนไปหมด ไม่ได้ถือว่าเป็นการช่วยโดยจริงใจ เพิ่นว่าเด้ มีแต่คนอยากมาแอมแปะ อยากมาแหบเอาเงินนำเพิ่น เออ <coughs> ค่ะ คุณกิติ สีเปิดมาลิตุน พ่อจ้านะ คือสิ่งที่เรา สวัสดี 1,007 ท่านนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สิ่งที่เราสงสารเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากการแสดง acting ของเขาให้เราไปสงสาร เราเห็นเนื้อหา เราเห็นเนื้อเรื่อง เราเห็นทุกเรื่องราว แล้วเราคิดสงสารเอง นี่เฉพาะหนูนะ อันนี้เฉพาะหนูนะ มีบางคนที่บอกว่า เอามาเรียกร้องความสงสาร เดี๋ยวมานั่งร้องไห้ เดี๋ยวมานู่นนี่นั่นเรียกร้องความสงสาร บอมา เราไม่ได้สงสารในจุดนั้น แต่เราสงสารกับทุกเรื่องราว กับทุกปัญหาที่มีคนพยายามยัดให้เขา นี่เราคือเราสงสารตรงนี้นะ เขาไม่ได้มาสงสารตรงที่ว่ามาแสดงอันว่าฮ้องไห้ ถ้าเป็นคุณ หรือว่าถ้าเป็นพวกคุณเจอสภาพอย่างนี้นะ มันบ้าไปแล้ว มันบ่มานั่งแค่นั่งไห้ดอก เออ เขาสิเว้าดอกอันนี้ นะ ไม่แค่มานั่งร้องไห้หรือมานั่งเศร้าหรอก เออ มันฮอดเป็นบ้าพุ้น ใช่ไหม <laughs> พี่ลิลลี่สวัสดีค่ะ นะ แต่ละเรื่องแต่ละราวแต่ละอย่าง มันเหมือนพอได้อยู่ตกอยู่ในสภาพ อยู่ในสถานะนี้แล้วนะ เออ นอกเหนือจากจะสังคมจะไม่ให้โอกาส มันมีอยู่จริงในเรื่องของสังคมไม่ให้โอกาส คือมันมีคนประเภทแบบนี้ ในเรื่องของการสกัด การโจมตี การโพธนาว่าเขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ นะ ในเรื่องของการที่จะทำประโยชน์ให้กับสังคม ก็ยังไปตำหนิติเตียนเขาว่า เขาเป็นจำเลย เขาจะมาทำแบบนี้ไม่ได้ เออ เขาจะไปร่วมงานนู่นนี่ไม่ได้ มันจะเสื่อมเสีย มันจะเสียหาย นู่นนี่นั่น คือไม่ให้โอกาสให้เขาได้ทำความดี เออ แล้วมึงอยากให้เขาทำชั่วเหรอ กูถามมึงก่อนเขาทำดีมันดีแค่ไหนแล้ว ถึงแม้เขาจะอยู่ในสภาพนี้ แต่ว่าเขาพยายามทำประโยชน์ให้กับสังคม เออ มึงก็ยังมาห้าม มันยังไปสกัดเขา เออ ใช่ไหม มันแบบมันไม่ถูกอ่ะ ที่จริงแล้วสังคมควรให้โอกาสนะ เออ ใช่ไหมพี่นาบอน FC เขาจะสงสาร จะดูเองสงสารเอง ไม่มาเรียกร้อง FC เขาดูออกค่ะ ใช่ค่ะ นี่หนูจะพูดถึงในความคิดของหนู หนูไม่ได้สงสารเพราะการมานั่งร้องไห้หรืออะไรอย่างนี้ แต่หนูสงสารเพราะทุกปัญหาทุกเรื่องราว มันมีคนยัดให้มันเหมือนกับมีคนจะสร้างให้ชีวิตเขานี่มีปัญหา หนูก็เลยเกิดความสงสารตรงนี้นะต่างกับอีกคนนึงที่ไม่มีปัญหาอะไรเลย ชีวิตไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ไม่ได้มีใครมายัดเยียดให้เลยนะปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะ ตัวเองหาเองทั้งนั้น ตัวเองสร้างเองทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวชีวิตครอบครัวเจ้าของเลือกทางเดินเจ้าของเองนะ มันไม่ใช่เหมือนอย่างพ่อพระเอกและแม่นางเอก มันมีคนยัดมาให้เรื่องแต่ละเรื่องใช่ไหมแต่อันนี้นะปัญหาของคุณเองทั้งนั้น คุณตัดสินใจเองทั้งนั้นเลยนะ มันก็เลยไม่เกิดความสงสารค่ะ ค่ะแม่นบอหนึ่ง <laughs> มันจะทำร้ายแม้แต่เยาวชน ไม่อยากว่าอันนี้ ค่ะ